มันจเจริญอาณาปานสติเพื่อให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบันไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตและเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุดเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารัตอันจะพึงได้มันก็นั่นก็คือสุดยอดแล้วและเรา ผู้กำลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขาก็ถือว่าเราเป็นรัตนห้าเป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือผู้ที่ประกาศคำตถาคตและเราประพฤติทมสมควรแก่ทมด้วยเราก็เป็นรัตนห้าเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้นเราทำงาน